ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับ F d o f จะมาทำคอนเทนต์ที่ต้องบอกว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะชอบและมีประโยชน์ แต่ทางทีมงานหรือทางเกมอาจจะไม่ชอบแล้วก็ไม่มีประโยชน์ต่อเขา <laughs> เพราะว่าในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ7 skin ปืนที่ไม่ควรซื้อ โดยปกติแล้วนะครับเขาก็จะทำคลิปเกี่ยวกับประมาณว่าเฮ้ยปืนโกง scope ดีนะ จริงๆผมก็เคยทำแบบนั้นแล้วผมก็ยังทำอยู่นะ แต่ว่า <laughs> หลังๆนี่คือไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะ ก็คือ skin โกง scope โกง ต้องรีบซื้อแล้วนะนู่นนี่นั่นนะครับ ก่อนหมดเขตอะไรอย่างนี้แต่ผมไม่ฮะ ผมจะมาแบบว่า 7 ปืนที่มึงอย่าซื้อนะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับผมใน 7 ปืนนี้โอเค ไม่ล่าช้าและงั้นเราเข้าไปรับชมกันในเกมกันเลยดีกว่าว่า 7 skin นี้มี skin ไหนบ้าง
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ Line แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแหมที่ผมถืออยู่นี่ยังไม่ใช่นะโอเคเราไม่เสียเวลากันดีกว่าครับเราเข้าไปใน ไม่ผมจะลืมบอกไปนะครับว่าผมไม่ได้มาจัดอันดับนะครับทั้ง7ตัวนี้คือทุกตัวตั้งแต่7ถึง1 1ถึง7เนี่ยไม่แนะนำสักตัวเลยครับไม่มีอันดับเลยครับ <laughs> ไม่มีอันดับเลยหรืออาจจะมีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับโอเคอันดับที่7นะฮะ AK ครับ มันเป็น skin ของ AK ครับ skin นี้เนี่ยที่ผมเอามาลงมาข้างล่างๆให้มันเห็นเร็วๆก่อนเนี่ยเพราะว่า skin เนี้ยเป็นเหมือน skin แถมเพราะว่าเราต้องเปิดตู้ผมจำไม่ได้แล้วว่าจะเป็นตู้ของ DL หรือเปล่านะมันจะแถมมานะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจซื้อมันหรอกนะแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากหา skin AK ดีๆนะอย่าใช้ตัวนี้นะครับไม่เชื่อดู scope มันเลย โอ้โหดำมืดกว่าชีวิตอีกเนี่ยดำมืดกว่าขอบตาผมอีกเนี่ยโอ้โหดู มันดำมากดูเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ เนี่ยคือณตอนนี้อาจจะมองแบบเอ้ยพี่มันก็ไม่ได้อะไรหนักหนานะครับเนี่ย แต่เอาจริงๆแล้วถ้ามันสมมติมันมองคนไกลๆอ่ะนะครับมันดำปึ๊ดเลยยิ่งเล่นใน BR เนี่ยคุณจะเห็นผลอย่างยิ่งเลยครับว่าไอ้ skin เนี้ยมันดำมืดมนยิ่งกว่าชีวิตอีกนะฮะโอ้โหดู มันมองอะไรแทบไม่เห็นเลยแต่ก็ยังพอยิงโดนอยู่นะมันก็ยังดีอยู่นะครับแต่ว่า <laughs> มึงจะให้มันดำทำไมวะน่ะโอเคต่อมานะครับ skin ที่6เลยดีกว่านะครับไม่รอช้านั่นก็คือ M4 ครับ เป็น skin เดียวที่ผมชอบมากเพราะโดยปกติแล้วต้องบอกว่าผมเป็นผู้ชายแอ๊บแบ๊วนะชอบสีชมพูและอีกอย่างหนึ่งคือ M4 ในเกมเนี้ยนะครับต้องบอกว่า ตั้งแต่เด็กๆเราจะชินกับ skin M4 ที่เป็นแบบนี้ถูกต้องไหมนะครับ M4 M16 จะ skin ประมาณนี้นะครับแต่ว่าในเกมเนี้ย M4 อ่ะ skin มันออกแนวแบบเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่นะก็เลยแบบไม่มี skin แบบนี้เลยนะเห็นไหมมีแต่ skin แปลกๆนะไม่รู้เลยมาเจอ skin อันนี้นะครับเห็นแล้วแบบว้าว เอา CP ฉันไปให้หมดเลยนะเพราะมันสวยมากเห็นป่ะสีชมพูฟุ้งฟริ้งแล้วมีเด็กผู้หญิงอยู่ข้างหลังแต่ว่าพอเล็งขึ้นมาแล้วเท่านั้นแหละ นี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> คือ มันทำให้ยากกว่าเดิมอ่ะคือการมี skin ยากกว่าเดิมครับเพราะว่าโดยปกติแล้ว M4 เนี่ยเอาเป็น skin แบบธรรมดาเนี่ยอันนี้ธรรมดานะครับ เนี่ยอุ้ยลืมถอด scope ขออภัยครับขออภัยแป๊บนึงถอด scope ก่อนเนี่ย M4 สูตรเล่นเขาจะเป็นแบบนี้ ซึ่งมองง่ายอยู่แล้วครับมองง่ายมากนะครับเห็นปะ มองง่ายมากนะครับแต่ด้วยความฟุ้งฟิ้งของผมน่ะ ผมก็เลยซื้อตัวนั้นมาแต่ว่าทีเนี้ยเราจะใส่ scope ก็ไม่ได้พอเราใส่ scope ปุ๊บเนี่ยความสวยงามมันหายไปแล้วนะครับเราก็เลยเล่นแบบนี้โอ้โหแล้วทีเนี้ยมองชี้อะไรไม่เห็น <laughs> ดูฮะเวลายิงมันกระตุกด้วย โอ้โหเป้าดีดไปดีดมาฮะเหมือนน้องกำลังเด้งอยู่นะไอ้น้องตัวข้างหน้าเนี่ยไอ้น้องตรงที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเหมือนน้องกำลังเด้งดึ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 งอยู่นะโอ้แต่ว่ามันมองยากมากเลยคือ skin เนี้ยผมบอกได้เลยว่า ซื้อมาแล้วเป็นภาระกว่าเดิมอีกนะครับจะใส่ scope เล่นก็ไม่สวยนะครับจะถอด scope เล่นก็ลำบากเอาเป็นว่าเอาไว้ดูเอาไว้โชว์ดีกว่าแบบว่าเอ้ยฉันมี skin สวยๆนะเอาไว้โชว์ดีกว่า <laughs> โอเคต่อมานะครับผมอันดับที่5นะครับอย่าเรียกว่าอันดับเรียกว่าตัวที่5ดีกว่าเพราะไม่ได้จัดอันดับนั่นก็คือ skin ของเจ้าตัว RG เอ้ย AGR พูดผิดนะครับเป็น skin ที่ เหมือนเดิมอะซื้อมาทำไมจริงๆแล้ว skin นี้เป็น skin แถมนะครับจากการที่ซื้อครบ3กระดานเนาะแต่มันจะมีอันนี้คือพูดตรงๆนะมันเป็น skin ย้อมแมวครับมันจะมี skin ร่างจริงๆของมันแต่ผมหาไม่เจอแล้วอ่ะผมไม่มีด้วยนะขอโทษด้วยนะคือมันจะมี skin ร่างจริงๆของมันที่เป็นแบบนี้นั่นแหละฮะอย่าหาซื้อมาเล่นถ้าใครรู้สึกว่าอุ๊ยผมอยากแหวกแนวผมไม่อยากเล่นปืน meta ผมอยากเล่นปืนกากๆอย่างเช่น AGR 556ผมควรจะซื้อ skin มันมาเล่นแล้วดู โอ้แล้วดูกระตุกโอ้โหนี่ดูเหมือนง่ายนะแบบเอ้ยก็ไม่เห็นแปลกเลย FDROF มันก็ยังมองเห็นอยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ไม่เห็นเห็นไหมเนี่ยมันก็เห็นแต่เอาเข้าจริงๆพอเล่นจริงๆอ่ะทัศนวิสัยสำคัญมากครับ แล้วคุณดูไฟครับโอ้โหอย่างกับเปิดเทคแม่งมีทั้งไฟมีทั้งแสงสปอตไลท์มีโอ้โห scope ใน scope อะไรก็ไม่รู้แดงๆจุดแดงๆเต็มไปหมดเลยคือควรที่จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะการที่เราเล่นอะไรพวกนี้จุดโฟกัสมันสำคัญครับควรจะมีจุดแดงจุดเดียวที่อยู่ตรงหน้าจอที่เราโฟกัสเห็นนึกออกไหมแต่เนี่ยแม่งมีจุดแดงอยู่3จุดแล้วก็ขีดแดงๆอีกข้างบนข้างล่างมีทำไมไม่รู้แล้วก็มีไอ้ไฟที่ขยับอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเสียสมาธิ เนี่ยโอ้โหแล้วพอตอนยิงอีกโอ้โหเอาอะไรไปเห็นครับ <laughs> สะเก็ดไฟดู โอ้โห คือ ตาบอดอะตาเนี่ยบอดไปแล้วเรียบร้อยเล่น skin เนี่ยตาบอดเลย <laughs> ต่อมานะครับผมอันดับที่4นะครับตัวที่4กันเลยนะครับเป็นของ117นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่แต่ผมไม่ชอบสีเห็นแค่สีมันก็รู้แล้ว ดู โอ้โหแสบตา แล้วคุณดูครับสมมุติว่าเป้าไกลๆอยู่นู่นนะแล้วดู มองเชี่ยแล้วไม่เห็นเลย <laughs> ดูแล้วยิ่งในที่มืดนะดูเป้านู้นนะเป้านู้นเป้านู้นที่ผมเล็งนะ เห็นอะไรไหม คุณเห็นอะไรไหม ถ้าสมมติมันมีศัตรูยืนอยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ยแล้วคุณเห็นอะไรหรือเปล่า คุณเห็นอะไรไหม คุณไม่เห็นอะไรเลยตาคุณบอดนะครับเนี่ยดู เนี่ย ไหนเอ่ยไหนศัตรูเอ่ย <laughs> ไม่ต้องสืบครับ skin กากโคตร skin นี้นะน่าจะเปิดจากกล่องนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเนี่ย skin เนี้ยน่าจะเปิดจากกล่องนะครับซึ่งอย่าไปหาซื้อครับ AK117 เนี่ย skin ธรรมดาดีกว่าเยอะครับดู skin นี้ จะดีนะครับไอตัวเนี้ยมันจะดีเฉพาะตอนเช้าๆมองเห็นง่ายๆเนี่ยสว่างสว่างเงี้ยมองง่ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สว่างเงี้ยมองง่ายนะฮะแต่พอกลายเป็นอัศวินรัตติกาลไงหมาป่าเราวันหอนมองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลยดู แล้วยิ่งตอนยิงเนี่ยนะโอ้โหไม่ต้องเห็นเลยครับ ตาบอดไปแล้ว ตาบอดเลยเนี่ยใช้หูฟังอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหไม่ต้องสืบครับ อย่าซื้อ <laughs> ต่อมาครับ skin ที่3นะครับผม ไอตัวนี้หนักไอตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็หนักนะครับไอตัวนี้สวยมากผมชอบนะครับเอาไปอยู่คู่กับ M4 อ่ะไอสีชมพูผมอ่ะเอาไปโชว์คู่กันนะคือสวยมากตัวเนี้ย ดูความสวยมัน คือสวยจริงๆนะคือสวยมากแบบสวยเลยอ่ะผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนะครับสีทองทองเหลืองๆตัดกับเขียวแล้วขาวนะครับ แล้วก็มีลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับเป็นน้องเป็ดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนะแต่พอเล็งขึ้นมาแล้วน่ะ อันนี้คือชี้อะไรฮะ <laughs> อันนี้คือชี้อะไรครับเนี่ยโอ้โห คุณเห็นอาจจะเห็นว่าในเนี้ยมันดูเหมือนดูง่ายยังพอเห็นอยู่แต่พอไปเล่นใน BR หรือว่าเจอศัตรูไกลๆอย่างงู้นอย่างเงี้ยหรือว่า ในที่มืดๆอะไรเงี้ยโอ้โหดูฮะศัตรูอยู่ข้างบนเหมือนเดิมครับดูนะศัตรูอยู่ข้างบนเราเห็นนะเล็ง ไม่เห็นอะไรเลย แม่งจะมีขีดไม่รู้ทำไมตั้งกี่1 2 3 4 5 6 7 8ขีดแล้วไหนจะวงข้างๆกันอีก โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะแม่งมีทำไมวะนะดูดิมองไม่เห็นอะไรเลยครับท่านโอ้โหดู โอ้โหอะไรคือศูนย์เล็งครับ อะไรคือศูนย์เล็งโอ้โหดูแล้วมองไม่เห็นเลยพอเข้ากลางคืน มองไม่เห็นเพราะว่าสว่างเกินไปสีแดงพอออกแดดปุ๊บ มองไม่เห็นสีแดง <laughs> มองไม่เห็นสีแดงโจ๊บเลยนะครับโจ๊บเลยนะ skin นี้ต่อมาครับอันดับที่2นะครับนั่นก็คือ GKS อันนี้ไม่ค่อยหนักอันนี้ไม่ค่อยหนักนะครับคือทุกปืนทุก skin เนี่ยผมทดลองแล้วเลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันเนี้ย สวยน่ารักดู ความสดใสฟุ้งฟิ้งแห่งความเป็นเจ้าหญิง princess นะฮะแต่พอยิงแล้วเท่านั้นแหละ บูตาจะบอดถ้าเล่นตอนคืนแล้วปิดไฟด้วยนี่นะ แล้วเปิดแสงเยอะๆนะผมบอกได้เลยว่าตาบอดได้ <laughs> มองเชี่ยอะไรไม่เห็นเลยดู โอ้โหแสงมันจ้าซะเหลือเกินครับบังทุกอย่างที่คุณเห็นสมมติศัตรูไกลๆอุ้ยเล็งรอศัตรูเลย ตากูบอดแน่นอน 1,000,000%อะดู โอ้โหสีแสงเสียง อะไรก็ไม่รู้ครับ ตาแทบบอดแต่ถือว่าไม่หนักนะ skin นี้ไม่หนักไม่หนักผมบอกแล้วครับผมไม่ได้จัดอันดับนะคือเรียงๆอันหนักบ้างเบาบ้างนะครับมาต่อที่อันดับสุดท้ายกันนะครับผมนั่นก็คือ SKS นะครับ skin นี้ เป็น skin ที่ผมรักที่สุดถ้าใครดูผมมาตั้งแต่สมัย 3-4 ปีที่แล้วแต่น่าจะไม่มีใครดูขนาดนั้นหรอกนะผมจะชอบเล่นตัวอีกาม่วงแล้วตัวอีกาม่วงเนี่ย เป็น skin ที่ skin เดียวเอ้ย skin แรกไม่ใช่ skin เดียวเป็น skin แรกที่ผมซื้อ นะครับเป็น skin แรกที่ผมเนี่ยซื้อนะครับก็เลยรู้สึกว่าชอบมันเป็นพิเศษนะครับแล้วดู scope แล้วดูมันทำกับผม แล้วดูมันทำกับเงินผม ดู มองใช่แล้วมองไม่เห็นเลยดูไกลๆเงี้ยโอ้โห เนี่ยดูเนี่ยโอ้โห แสงอีกโอ้โหดูฮะแล้วแม่งมีแสงตรงปลายเห็นป่ะ คือลูกตาเนี่ยเราต้องเล็งผ่านลูกตาแต่พอเรายิงเนี่ยเนี่ยแสงมันจะบังตรงลูกตาเห็นป่ะครับซึ่งมองอะไรยากมากดู โคตรยากเลยครับแล้วมันจะมี skin ย้อมแมวของมันอีกนะครับนี่ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ นะครับเป็นตาส้มโอ้โหแสงระวิบระวับหนักกว่าเดิมอีกดู โอ้โห หนักครับ แล้วมาเทียบกับ skin skin ม่วงแล้วกันอย่าเพิ่ง skin ไอ้พวกนี้ skin ส้มนะคือ skin legend นะครับเราไม่ต้องเอา skin legend ไปเทียบหรอกเอา skin ส้มเอ้ยเอา skin ม่วงไปเทียบแล้วกันอะส่งประกวดเนี่ย อะเนี่ยเทียบเลยแบบง่ายๆเลยหมูหมูตู้ตู้เลยเนี่ยอะ skin แบบ skin ม่วงเลยไม่ต้อง skin ส้มเนี่ยหมูหมูตู้ตู้เนี่ยมองง่ายกว่าเยอะครับ แล้วถ้าเทียบ skin ส้มด้วยกันเนี่ยไอ้ที่ควรซื้อเนี่ยนะครับดู เนี่ย มันต้องเป็นแบบนี้นี่มันต้องมองเห็นแบบนี้ เข้าใจมุย ไม่ใช่แบบ อะไรลูกตามาบังอะมองไม่เห็นห่าเลย <laughs> มองไม่เห็นหุ่งอะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ7 skin นะครับก็จริงๆแล้วมันมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ผมไม่มีด้วยแล้วก็ ผมลืมด้วยนะครับอาจจะมีแต่ลืมแต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็จะไม่มีนะครับผมนะหลักๆก็ไม่มีนั่นแหละนะครับเพราะว่า skin เนี่ยถามว่า skin ม่วงผมมีเท่าไหร่ skin ม่วงผมมี950นะ skin ม่วง950 skin แดงเนี่ยจริงๆแล้ว มันดีทุกกระบอกแหละครับต่อให้มันจะเป็นปืนที่มันไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่มันก็ยังดีอยู่นะครับส่วน skin เหลืองเนี่ย122นะครับก็หาจนตาแตกเหมือนกันนะครับซึ่งเอาเป็นหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ขออภัยด้วยถ้าทำให้คุณตาบอดนะฮะผมก็ตาบอดเหมือนกันโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ